ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงตะโกน เราอาจต้องการพื้นที่เงียบๆสำหรับการรับฟัง เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าระหว่างขาวกับดำมันน่าจะมีเฉดสีเทาอีกมากมายที่เรามองไม่เห็น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BrightSteps Podcast Series เข้าใจสังคมไม่ต้องเลือกข้าง Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจความซับซ้อนของเรื่องราวต่างๆ ไม่ใช่เพื่อหาว่าใครถูกใครผิด แต่เพื่อกลับมาทำความเข้าใจของกันและกัน
และในวันนี้เราจะมาตั้งคำถามกับเรื่องที่ว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ BrightSteps Podcast Series เข้าใจสังคมไม่ต้องเลือกข้าง รายการที่เราจะมาคุยกันเรื่องสังคม แต่ไม่ได้มาชี้นำหรือบอกว่าใครถูกใครผิด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อย
คือเรื่องการไม่ตั้งคำถาม ที่บางทีเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องสะดวก
แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านตัวเอง โดยที่ไม่รู้ตัว
และเหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้มาบอกว่าใครควรทำยังไง เราแค่อยากเปิดพื้นที่ให้คิดกัน
เพราะบางทีคำถามที่เราไม่กล้าถาม อาจจะเป็นกุญแจที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเอง และประเทศเรามากขึ้น
เอาล่ะ เริ่มด้วยคำถามง่ายๆก่อนดีกว่า เราเรียนประวัติศาสตร์มาตั้งแต่เด็ก แต่เรารู้จักประวัติศาสตร์ไทยจริง ๆ แค่ไหน
โอ้ นี่โดนแล้ว <laughs> จริง ๆ ถ้าให้นึกดู เรารู้จักแค่ ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้น สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพ
แล้วก็รัชกาลที่ 5 ทรงยกเลิกทาสแต่ถ้าถามว่าก่อนหน้านั้นเป็นยังไง หลังจากนั้นเป็นยังไง เราตอบได้ไหม
หรือเช่น เราเรียนว่าไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้น แต่เราเคยถามไหมว่า แล้วราชอาณาจักรอื่น ๆ ที่อยู่รอบเราเขาเป็นเมืองขึ้นได้ยังไง
นั่นสิ หรือว่าเราพอได้เปรียบเราก็ไม่เคยไปยุ่งกับเพื่อนบ้านเลยหรือ
ใช่ครับ มันเหมือนกับว่า เราเรียนแค่ไฮไลท์ แต่ไม่เรียนเรื่องราวทั้งหมด
แล้วนี่เป็นเพราะอะไรนะคะ ทำไมเราถึงไม่ค่อยตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเรียนมา
ผมคิดว่าตั้งแต่เด็กๆ เราถูกสอนให้ท่องจำมากกว่าตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ ในห้องเรียนเด็กที่ถามคำถามเยอะๆ บางทีกลับถูกมองว่า วุ่นวาย หรือไม่เชื่อฟัง
แล้วพอโตขึ้น เราก็ชินกับการไม่ถาม เพราะการไม่ถามมันปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยยังไงอะคะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่รู้ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้คำตอบที่ไม่อยากได้ยิน หรือไม่ต้องรับผิดชอบต่อคำตอบที่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินมันง่ายกว่า
แต่ปัญหาคือ เมื่อเราไม่ตั้งคำถาม เราก็จะไม่รู้ว่า เรื่องราวที่เราเชื่อมานั้น มันเป็นความจริงทั้งหมดหรือเปล่า
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
เช่น เราอาจเชื่อว่าคนไทยเป็นคนดี มีน้ำใจ แต่เราเคยถามไหมว่าทำไมในประเทศที่คนดีแล้ว ถึงมีปัญหาคอร์รัปชัน มีปัญหาความเหลื่อมล้ำ
หรือเราเชื่อว่าคนไทยรักสงบ แต่ทำไมเราถึงมีประวัติการปฏิวัติเยอะมาก
ใช่ครับ หรือเราเชื่อว่าสังคมไทยเป็นสังคมพุทธ แต่พฤติกรรมในชีวิตจริง มันสะท้อนหลักธรรมพุทธแค่ไหน
อ๋อ นี่น่าคิดนะคะ เหมือนกับเรามี image ของตัวเอง แต่ไม่ได้มอง reality ของตัวเอง
ถูกต้องครับ และเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะไทย ทุกประเทศก็มี national narrative ของตัวเอง
แต่ถ้าเราไม่เคยตั้งคำถาม เราก็จะไม่รู้ว่าเรื่องเล่าที่เราได้ยินมา มันครบถ้วนแค่ไหน
เช่น เรื่องความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน เราเรียนแค่ว่าเราดี เราไม่เคยรุกราน
แต่ถ้าไปถามคนเขมร คนลาว คนพม่า เขาจะเล่าเรื่องเดียวกันไหม
นี่ไงครับ และนี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดี แต่หมายความว่า ดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับว่า ใครเล่า
แล้วเรื่องแบบนี้มันสำคัญยังไงคะ ทำไมเราต้องมาปวดหัวกับเรื่องเก่า
เพราะว่าเรื่องเก่าพวกนี้ มันก่อตัวเป็นความเชื่อที่ส่งผลต่อการตัดสินใจในปัจจุบัน
ๆ ยกตัวอย่างหน่อยค่ะ
เช่น เราอาจเชื่อว่าคนไทยเป็นคนดี ไม่เคยทำผิด เราอาจไม่ยอมรับความผิดพลาดในปัจจุบัน
หรือเราเชื่อว่าเราเก่งทุกเรื่อง เราอาจจะไม่อยากเรียนรู้จากคนอื่น แล้วเราจะเริ่มตั้งคำถามได้ยังไงคะ มันจะไม่เป็นการไม่เคารพหรอ
นี่เป็นประเด็นดีครับ หลายคนคิดว่าการตั้งคำถามเท่ากับไม่เคารพ
แต่จริง ๆ แล้วการตั้งคำถามด้วยความจริงใจ มันคือการแสดงความสนใจไม่ใช่การดูถูก
ใช่ครับ เหมือนกับเวลาเรารักใครสักคน เราก็อยากรู้จักเขาให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ดูแค่หน้าตา
อ๋อ เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ ถ้าเรารักประเทศเรา เราก็ควรอยากรู้จักมันให้มากขึ้น
แล้วการรู้จักที่แท้จริง มันต้องรู้ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน
เหมือนคนที่เราไปเดทด้วย ถ้าเขาบอกแต่เรื่องดีของตัวเองเราก็จะรู้สึกแปลกๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลย เราจะคิดว่าคนนี้ซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่า <laughs> แล้วการตั้งคำถามมันเริ่มจากไหนดีครับ
เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัว เช่น ถนนในชุมชนเราถึงแย่ ทำไมโรงเรียนในพื้นที่เราถึงขาดอุปกรณ์
หรือทำไมคนในครอบครัวเราถึงคิดต่างกัน ทำไมคนที่มาจากภูมิภาคต่างกัน ถึงมีวิธีคิดที่ต่างกัน
ใช่ค่ะ แล้วค่อยๆ ขยายวงออกไป
แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ตั้งคำถามด้วยความเปิดใจ พร้อมจะรับคำตอบที่อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวัง
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องกลัวว่าไม่รู้ ไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ที่น่าอายคือ ไม่รู้แต่แกล้งทำเป็นรู้ <laughs> หรือไม่อยากรู้นั่นแหละที่น่ากลัว
แล้วถ้าเราเริ่มตั้งคำถามแล้ว เราจะได้อะไรคะ
เราจะได้รู้จักประเทศเรา รู้จักตัวเองมากขึ้น
แล้วเมื่อรู้จักมากขึ้น เราก็จะสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
ถึงเวลาสรุปแล้วครับ วันนี้เราได้คุยกันเรื่องการตั้งคำถาม
และเราเห็นว่าการไม่ตั้งคำถามมันอาจจะสะดวกสบาย แต่มันทำให้เราพลาดโอกาสในการรู้จักตัวเองและประเทศเรา
การตั้งคำถามไม่ได้หมายความว่าไม่เคารพ แต่หมายความว่าเราสนใจ เราแคร์
และการรู้จักที่แท้จริง มันต้องรู้ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน
เหมือนการรู้จักเพื่อนสนิท เราไม่ได้รักเขาเพราะเขาสมบูรณ์แบบ แต่เรารักเขาเพราะเรารู้จักเขาจริง
แล้วสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนลองคิดดูคือ
ๆ เรื่องที่เราเชื่อมานานแล้ว เรื่องที่เราไม่เคยตั้งคำถาม มันมีอะไรบ้าง
แล้วถ้าเราลองตั้งคำถามดูจะเกิดอะไรขึ้น
เราจะกลัวคำตอบไหม หรือเราจะกลัวที่จะไม่รู้คำตอบ
และอันไหนน่ากลัวกว่ากัน ระหว่างการรู้ความจริง กับการอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ
นี่เป็นคำถามที่เราอยากให้ทุกคนได้คิดกัน ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด
สิ่งสำคัญคือการเริ่มคิด เริ่มถาม และเริ่มรับฟัง
แล้วใครรู้ บางทีคำตอบที่เราได้ อาจจะทำให้เรารักประเทศเรามากขึ้นก็ได้
หรืออาจจะทำให้เราเข้าใจว่าเราจะช่วยพัฒนาประเทศเราได้ยังไง
ขอบคุณทุกคนที่ฟังครับ
ตอนหน้าเราจะมาคุยเรื่อง เราฟัง หรือเรารอพูดกลับ รอติดตามนะคะ
แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
และนั่นคือการเดินทางของเราในวันนี้ สุดท้ายแล้วเราอาจไม่จำเป็นต้องได้คำตอบเดียวกัน แต่หวังว่าการรับฟังในครั้งนี้จะเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อย
ขอบคุณที่ใช้เวลารับฟังและครุ่นคิดไปพร้อมกันใน BrightSteps Podcast Series เข้าใจสังคมไม่ต้องเลือกข้าง
ถ้าคุณคิดว่าพอดแคสต์ตอนนี้มีประโยชน์ ช่วยแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังด้วยนะครับ
ติดตามตอนต่อไปของเราได้ ด้วยการกด follow หรือ subscribe ในแอปที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ